ดูดวงชาวราศีมีนดวงชะตาตกตำแหน่งตบหัวและลูบหลัง ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนี้ต้องวิ่งไปให้ไกลสุดขอบฟ้า โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งแฮงแมนรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดดวงชะตาของท่านไม่ใช่ไม่ดีแต่ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาคือคนมันคิดไม่ดี ถ้าผมตบหัวนะครับเห็นเราได้ดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเอมเมอรัลกล้าได้กล้าเสียเป็นนักรบเก่าจากอดีตชาติดวงชะตาของท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้เกิดความราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงปีศาจหมู่มารเกิดขึ้นภายในจิตใจนะครับทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่นะครับสิ่งเหล่านี้เขาพยายามยัดเยียดทำความต้อยต่ำเบี้ยดินให้แก่ท่านเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปรับในสิ่งนั้นควรที่ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยนั่งอยู่บนบัลลังก์ได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นหายพิเทศเกิดขึ้นในโชคชะตา ชะตาแบบนี้จะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมันเพราะว่าถ้วยบุญกุศลวาสนาจะทำให้ท่านเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยง่าย เพราะนั้นจัดหนักจัดเต็มให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน แล้วมีความสุขตกตำแหน่งที่ดีสำหรับตัวท่านจะทำอะไรก็รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองให้สังเกตในโชคชะตาจะมีเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มตกตำแหน่งเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบเหรียญใหญ่มาสู่ตัวท่านจะทำอะไรก็สุขสมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเงินล้านจะตกตำแหน่งตัวท่านแล้วจะเข้ามานับเต็มกระเป๋าทีนี้จับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองนับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียดาบสองคมตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่านชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแปลว่าดวงชะตาของท่านไม่มีสิทธิ์เลือก นะผมดาบสิ่งที่เกิดขึ้นในโชคชะตามันเป็นลักษณะดาบสองคมเขาเรียกว่านั่งอยู่เฉยๆก็เจ็บมุ่งหน้าต่อก็เจ็บเพราะนั้นไม่มีสิทธิ์เลือกให้มุ่งตรงไปอย่างเดียวอย่าหยุด นะผมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มวงล้อแห่งดวงดาวหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อย่าไปสนใจมาก นะผมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนจะเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนานะครับเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของคุณท่านก็เปิดรับแล้วกัน นะถ้าท่านไม่ชอบก็อย่าเปิดรับนะไม่มีใครห้ามท่านได้หรอกครับ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาอาจจะทำให้ท่านตกตำแหน่งมีดดาบปักลงมาตรงกลางตัวเขาเรียกว่านอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไปทำอะไรให้กับคุณหรือยังไงถึงมาทำกับข้าพเจ้าแบบนี้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่ง The Fool นะครับรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ใครบางคนเลียแข้งเลียขา นะครับเลียแข้งเลียขาเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวแสบเลยครับเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจนะครับผมแต่ว่าท่านต้องพอใจกับสิ่งที่เขาเป็นนะพอใจในสิ่งที่เขาเลียแข้งเลียขาทำไมจะไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องดีบางคนนะครับผมที่เข้ามาในโชคชะตาตบหัวและเหยียบท่านซ้ำด้วยเพราะฉะนั้นท่านจะเอาแบบไหนล่ะ นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาคนอายุน้อยกว่าจะนำข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเพราะฉะนั้นท่านจงเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างใครที่เมตตาจงจำเอาไว้คนคนนั้นครับต้องกตัญญูต่อเขาแต่ถ้าเขาไม่เมตตาเราเราจะไปกตัญญูต่อเขามันเหนื่อยฟรีเปล่า ครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาตำรวจทหารพ่อค้าแม่ค้านักแสดงนักร้องเข้ามาเยอะแยะมากมายในโชคชะตาของท่านแปลว่าเป็นคนเปิดโลกกว้างไม่ชอบปิดกั้นตัวเองใครเข้ามาก็คุยหมดเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีนั่นเองในดวงชะตาของท่าน นะผมการตัดสินใจอย่างน่ากลัวหนึ่งดาบเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีเกณฑ์จะตัดสินใจอย่างน่ากลัวหนึ่งดาบบ่งบอกถึงการตัดสินใจเพราะฉะนั้นท่านจะได้มีเกณฑ์จะตัดสินใจอย่างน่ากลัวเกิดขึ้นในโชคชะตา คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบแต่ด้วยบุญกุศลวาสนามนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาแปลว่าท่านไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ แล้วผมการถือดาบตั้งขึ้นจะติดเกิดขึ้นในโชคชะตาทำตามแบบแผนตุลาการ มันมีบ้างนะครับในโชคชะตาของท่านท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง The Lover เองเพราะนั้นถ้า The Lover ตกตำแหน่งทางด้านเรื่องธุรกิจก็จะดีงามแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถ้า The Lover ตกตำแหน่งความรักก็เกิดความแช่มชื่นราบรื่นแต่ว่าจะแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงรับรักมากเกินไปแบกภาระมากเกินไปตามใจมากเกินไปดวงแบบนี้ตกต่ำเบี้ยดินแต่รายได้สูงเอาไหมเพราะฉะนั้นถ้าท่านเอาก็เรื่องของท่านครับแต่ท่านไม่เอาก็อย่าพึ่งเร่งรีบร้อน นะผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งปู่ฤาษีตกตำแหน่ง Hermit ครับผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่านแล้วเพราะฉะนั้นท่านจงคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดดาบปักตรงกลางใจ นับสามทีเจื้อเจื้อเจื้อรักสามเศร้าเจ็บหรือเปล่าเจ็บโคตรโคตร นะผมฉันไปทำอะไรให้เธอหรือยังไงเธอถึงทำให้ฉันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวเหมือนดังมีดกรีดลงมาตรงกลางใจ นะผมแทบจะทนไม่ไหวกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นแต่ด้วยจิตใจของฉันเป็นผู้ที่อ่อนโยน ครับหญิงสาวตรงบอกถึงความอ่อนโยนหน้าตาแช่มชื่นอ่อนโยน นะครับผมครับจะเรียกแช่มชื่นมันก็คงใช่นะครับผมอ่อนโยนแต่คงไม่ใช่เศร้าสร้อยหงอยเหงานะสำหรับไพ่ใบนี้ นะครับมันเป็นลักษณะความแช่มชื่นอ่อนโยนไม่พร้อมที่จะปะทะกับใครเป็นผู้ให้มากกว่าเพราะนั้นคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านรับให้หมดอย่าปิดกั้นในดวงชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จตกตำแหน่ง8ไม้เท้า นะครับมุ่งเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับผมก็คือว่าอย่าเลี้ยวหลังหันกลับมามันเสียเวลาเปล่าให้ตั้นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาการส่งมอบด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา นะครับท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาได้เจอในสิ่งที่ใช่ การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ยืนหยัดนะครับกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับดวงชะตาแบบนี้มันไม่ธรรมดาด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาตกตำแหน่งฮึกเหิม นะผมกล้าได้กล้าเสียก็เข้ามาสิครับผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงครับนะตกตำแหน่งม้าพยองเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะผมเพราะฉะนั้นคิดให้ดีไต่ตองให้รอบคอบนะครับผมดวงชะตาของท่านกำลังรับทรัพย์โดยโชคนะครับดวงสุขสมสมหวังในใจหมายมันมีช่วงชะตาที่ดีและใครบางคนตบหัวแล้วลูบหลังเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดพินิจไต่ตองว่าคนนี้คบได้หรือคบไม่ได้ถ้าคบไม่ได้ก็อย่าไปคบมันนะผมต่างคนต่างอยู่แล้วก็แยกย้ายกันไป ครับทำมาหากินทำมาค้าขึ้นต่างคนต่างอยู่ครับเองได้ดีก็เรื่องของเองเองไม่ได้ดีก็เรื่องของข้า เราเรื่องของเองครับผมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับสวัสดีครับ